สวัสดีครับ ผมปราณจาก KVIS รุ่น แปด ครับ
สวัสดีค่ะ มีนาค่ะ KVIS รุ่นแปดเหมือนกันค่ะ น้องๆหลายคนอาจจะคุ้นหน้าพวกเราสองคนใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ พวกเราเป็นตัวแทนของโรงเรียนกำเนิดวิทย์ไปแข่งในรายการ Genwit อัจฉริยะพันธุ์ใหม่ทางช่อง Workpoint ครับผม
ใช่ค่ะ แต่ว่านอกจากพวกเราสองคนแล้วนะคะ ก็ยังมีเพื่อนๆอีกสามคนที่รอเราอยู่ ถ้าน้องพร้อมแล้วก็ไปทำความรู้จักเพื่อนๆกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาเจอเพื่อนๆกันแล้วนะคะ งั้นเราให้เขาแนะนำตัวกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับกิมครับ
ปลื้มครับ
ข้าโอ๊ตครับ พวกเราทีม
KVISTEMATIC
แม่ได้ข่าวว่าชาวเน็ตแซวใหญ่เลย ตัวพวกเราเนี่ยตัวตึง Genwit อัจฉริยะพันธุ์ใหม่แล้วครับ
ก็ก็น่าจะนิดหนึ่งนะครับพี่ข้าวโอ๊ต
แหมถ่อมตัวจังเลยนะครับพี่ปาน
แล้วก็มี ดี เอ็ม เข้ามาเยอะมากเลยนะครับ ว่าทำไมเราถึงตัดสินใจลงรายการ Genwit กัน มีใครตอบคำถามนี้ได้บ้างครับ
คือที่พวกเราตัดสินใจลงรายการ Genwit เนี่ยครับเพราะพวกเราทั้งหมดเนี่ยก็มีความถนัดทางด้านคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์อยู่แล้วนะครับ ประกอบกับการที่พวกเราเนี่ยมีความขี้เล่นเป็นกันเอง ผมเลยคิดว่าเราน่าจะเหมาะกับรายการทีวี อย่างเช่นรายการ Genwit มากๆเลย ก็เลยลงสมัครรายการนี้ไปครับ
อ่าแล้วทีนี้ตอนแข่งเนี่ยเพื่อนๆรู้สึกยังไงกันบ้างครับคือสำหรับตัวเราเองนี่ตื่นเต้นมากเลย
ก็ชิวๆนะครับ เฉยๆ
โอ๊ตว่าไงคะ
ชินแล้วครับ
โอ้โห โอเคค่ะ เรียกได้ว่าเป็นตัวตึงเลยนะคะ ทีนี้มาที่คำถามสำคัญกันดีกว่าค่ะทุกคน ว่า KVIS นะคะให้อะไรกับเราบ้างในการไปแข่งขันครั้งนี้ค่ะ ขอเออเริ่มจากข้าวโอ๊ตก็ได้ค่ะ
ครับก็ในเรื่องของการเรียนการสอนนะครับด้วยหลักสูตรที่เข้มข้นที่เป็นหลักสูตรวัดตัวตัดของกำเนิดวิทย์เนี่ย ทำให้เราสามารถโฟกัสกับสิ่งที่เราชอบ แล้วก็เรื่องเรียนไปพร้อมๆกันได้ภายในโรงเรียน โดยที่ไม่ต้องพึ่งการเรียนจากภายนอกโรงเรียนเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการศึกษาที่มีคุณภาพมากจริงๆครับ
ครับ นอกจากนี้นะครับก็ส่วนของการลงมือทำจริง ทั้งในวิชาวิทยาศาสตร์ที่เราได้ทำแลบหรืองานวิจัยอยู่แล้ว นอกจากนี้ในส่วนวิชาสังคม ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ แล้วก็มีมีงานวิจัยในส่วนวิชานั้นพวกนั้นเหมือนกันครับ
ทีนี้พี่ปื้มกับพี่เข้าก็ได้พูดถึงประเด็นเกี่ยวกับการศึกษาผมก็เลยจะขอยกประเด็นเรื่องของทักษะชีวิตมาแล้วกันครับเนื่องจากโรงเรียนของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนประจำพวกเราทุกคนต้องใช้ชีวิตอยู่กับหอพักฉะนั้นเราจะต้องจัดการตัวเองในทุกๆวันเราจึงได้เอ่อทักษะชีวิตประจำวันมาด้วยครับผม
โอเคค่ะ นอกเหนือจากเรื่องของการเรียนนะคะ เราก็ยังมีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนด้วย ไม่ว่าจะเป็นการฟังบรรยายจากอาจารย์พิเศษที่ว่าโรงเรียนก็จะมีเชิญมาให้ในทุกๆเอ่อวันพุธนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีพวกชมรมหรือว่ากิจกรรมต่างๆ ที่สามารถเลือกทำได้ตามความสนใจ มีกิจกรรมอ่านหนังสือที่ทำให้ทุกคนนะคะ ก็ได้พัฒนาทักษะเพิ่มเติม นอกเหนือจากการเรียนด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับ แล้วอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญที่ขาดไปไม่ได้นะครับ ก็คือบรรยากาศการเรียนการสอนภายในโรงเรียนครับ ทุกคนอาจจะเห็นแล้วว่าพวกเราในรายการเนี่ยมีความสนิทสนมเป็นกันเองมาก เนื่องจากว่าบรรยากาศที่นี่เนี่ยนะครับทั้งนักเรียนหรือแม้ทั้งครูก็ตามเนี่ยเป็นกันเองเข้าถึงได้ง่ายมากๆทำให้พวกเราเนี่ยมีความสนิทสนมกันมาก หรือแม้กระทั่งนอกห้องเรียน พอเราเรียนเสร็จเนี่ยด้วยความที่เราเป็นโรงเรียนประจำอยู่ในหอพักใช่ไหมครับเราได้เล่นกีฬาเล่นดนตรีด้วยกันก็ทำให้เราสนิทกันมากขึ้น ไม่ได้เครียดกับการเรียนไปเองนั่นเองครับ
และ จริงๆแล้วเนี่ย KVIS เองก็มีอะไรที่ว้าวกว่าที่พวกเราพูดกว่านี้เยอะเลยนะครับ ที่รอให้น้องๆทุกคนมาสัมผัสด้วยตัวเอง ในงาน KVIS Open House ที่จะถึงนี้ในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด สิงหาคมครับผม
โอเคครับตอนนี้เพื่อนๆ ผมขอ สาม คำให้กับงาน KVIS Open House สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้
อืม
เริ่มจากมีนาแล้วกันครับ
อ้าวเริ่มจากวีนาเหรอ โอเค งั้นสามคำของวีนาเป็นเยี่ยมจริงๆแล้วกันค่ะ ก็มาลองดูกันนะคะ
เขียวไปหมดครับ
มันใหญ่มากครับ
มาเจอกันครับ
เจ๋งจริง ๆ ครับผม
เอาละค่ะ งั้นวันนี้พวกเราก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ถ้าน้องๆมีคำถามอะไรก็มาเจอกันได้ที่งาน KVIS Open House สองพันยี่สิบสี่ นะคะ วันนี้พวกเราก็ขอตัวไปเรียนกันก่อนแล้วกันนะคะ
บ๊ายบายครับ